สวัสดีครับ วันนี้เรามากินข้าวกันนะครับผม ซอยจุ๊พี่น้อง ขอโทษผู้บ่กินเนื้อบ่กินดิบเนาะครับเนาะ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ อันนี้ดิบครับนี่ เห็นบ่ เห็นหุงบ่ นี่ อันนี้สุกครับ อันนี้ลวก อันนี้แจ่วครับ ขมๆ อันนี้ตำหุ่งขาดบ่ได้ครับ มีสองถ้วย
ใส่วะ ตำหุ่งใส่ลง
นี่ครับ กล่องข้าวบักใหญ่เลยครับ มากินข้าวกันครับ
นัดพี่ แนวเปิด
นี่ เห็นบ่นี่ อิหยังนี่ เอิ้นหยังเกาะ จิ้มจุ่มบ่
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน นี่ครับ แจ่วฮ้อน เห็นบ่ครับ โอ้ย เห็นหุงบ่
เอาใส่ขานั่น
เห็นบ่พี่น้อง กำลังแต่งหม้ออยู่ แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนเบิ่งครับ อู้ เต็มอะเนี่ย อันนี้หมู แจ่วฮ้อนกับซอยจุ๊นำกันพี่น้อง เออ นี่ไฟมาแล้ว ตำบักหุ่ง ซอยจุ๊ เอาเบิ่งใหม่อีกรอบพี่น้อง ว่าหั่นมันบ่เห็น นี่เบิ่งใหม่อีกน้อง เบิ่งใหม่อีกรอบครับ นี่ แซ่บๆ นำกันครับ ตำบักหุ่ง
อันนั้นเป็นไง
อันนี้สุก อันนี้สุก อันนี้ลวก อันนี้ลวก อันนี้ลวกไง
ลวกตั้งแต่ไหน
อันนี้ดิบ อันนี้ลวก อันนี้แจ่วขมๆ พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ไม่ได้กินโดน กินยาก <laughs> ภาพรวมพี่น้อง ภาพรวม